คนลิบงเนี่ยได้ประโยชน์กับทรัพยากรตรงนี้มากเลยนะ มีพยูนที่ฝูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่นี่
เราก็ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เยอะเพราะว่าแหล่งอาหารเขามีเยอะ
บนเกาะเนี่ยก็จะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นหญ้าทะเล หญ้าทะเลเนี่ยก็เหมือนป่าในทะเล มันก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิด ซึ่งมันเป็นที่อนุบาลของสัตว์น้ำ
แต่ว่าตอนนี้ทั้งป่าที่สมบูรณ์มาการมันกลายเป็นป่ายางเป็นพืชสวนทางการเกษตรและทิ้งสิ่งที่มากับน้ำมันคือพวกยาพวกสารเคมีหรือว่าความเจริญอะไรก็แล้วแต่ที่มันลงมากับน้ำฮะอันนั้นนะผมว่ามันมองแล้วน่ากลัวหญ้าคาที่เราได้เห็นนะว่ามันกระทบมากคือว่าใบหญ้าคาเนี่ยมันจะขาดไปหมด
หญ้าทะเลเนี่ยมันเป็นกับดักขยะนะ <laughs> เวลามันเอาลงไปในแนวหญ้าแล้วเนี่ยค่ะ พอผ่านไปผ่านไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นริ้ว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  มันจะแตกเป็นละเอียดเล็กๆเล็กๆกลายเป็นพวกไมโครพลาสติก แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวของพวกพยูน
ณตอนนั้นน่าจะปี สองพันสิบเก้า มั้งฮะ เรื่องของมาเรียมน่าจะกำลังกำลังกำลังมาอยู่พอดีกำลังเกิดอยู่พอดี แล้วก็ทางทางคุณชีนก็ให้ไอเดียทางเราว่าแบบอยากทำนาฬิกาที่เกี่ยวกับพยูนและการอนุรักษ์พยูนในประเทศไทยครับ
ทุกๆปีก็คือมีการทำงานร่วมกันมาตลอดครับเกี่ยวกับเรื่องแคมเปญต่างๆเกี่ยวกับเรื่องประเด็นสิ่งแวดล้อมทางทะเล ซึ่งเออก็เราก็มานั่งลองคุยกันครับว่ามีประเด็นอะไรบ้าง คือ ORIS บอกว่าเฮ้ยอยากสนับสนุนการทำงานที่เกาะลิบงเพื่อช่วยอนุรักษ์พยูนผมก็เลยโทรมาปรึกษาพี่ฉัตรครับพี่ฉัตรก็อยู่ในกลุ่มผู้พิทักษ์ดุหยง
การมาลิบงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราฝันมาหรือแบบ plan มาสองปีแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสครับว่าได้มายินเรื่องราวดีๆจากทุกๆคนนะครับ
ภัยคุกคามที่เกิดเกิดกับพยูนนะคะ ก็คือขยะในแนวแนวหญ้าทะเล
ครับ อื
ก็คือพวกพลาสติก
ม ครับ
ที่พร้อมจะเป็นไมโครพลาสติกอะค่ะ
อืม ครับ
เราก็เลยเก็บขยะบริเวณในแนวแปลงที่เราวาง quadrat หรือว่าลากลากสายเทปเนี่ยค่ะในแปลงและก็นอกแปลง
เราจะได้รู้ถึงเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบนะคะ ช่วงหน้าหน้า low season กับหน้า high season เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบแต่ละปีเนี่ยว่าหญ้ามันลดลงไปภัยคุกคามมันมีมากน้อยแค่ไหน ขยะที่แนวหญ้าทะเลมันมีมากน้อยแค่ไหน เป็นภัยต่อตัวพยูนและก็สัตว์ทะเลอื่นๆเนี่ยมากน้อยยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปเขาบาตูปูเตะที่จุดชมวิวพยูน เป็นหนึ่งในการปีนเขาที่สนุกที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเพราะว่าเราก็ได้เห็นพยูนประมาณ สามสี่ ตัว รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ผมและทีมงานและทุกๆท่านก็ได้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 เจอพยูนในวันนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ออกมาตรงแนวหญ้าทะเลนะครับกับชุมชนลิบงแล้วก็นักเรียน
คือการเก็บข้อมูลของชุมชนคือเขาเก็บบ่อยเขาอยู่ในพื้นที่มีเก็บแบบอาจจะแบบสองอาทิตย์ครั้งหรืออาจจะเดือนละครั้งการติดตามระยะคือมันเป็นแบบเรื่องการเก็บข้อมูลแบบในสเกลที่ ละเอียด
การจากไปของมาเรียม ถ้าถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมที่ลิบงนะก็คือ เด็กเยาวชน เด็กเยาวชนที่ที่เขาพยายามที่จะเข้ามามามาทำงานอนุรักษ์
แม้ว่าน้องมาเรียมจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆเราก็อยากพิทักษ์พยูนแล้วก็อยากช่วยคนที่อยู่ในอยู่อยู่ที่ลิบงนะครับ มี resource หรืออุปกรณ์พอที่จะอนุรักษ์พยูนได้
คุณพิทักษ์หลวงทำอยู่ก็คือ ออกลาดตระเวนร่วมกับผู้นำชุมชนแล้วก็ ของเขตน้ำล่าเป็นบางครั้งเพราะว่าถ้าเราไม่ออกลาดตระเวนจริงๆแล้วไอ้คนที่มัน ลักลอบเราก็ไม่รู้ก็มาตอนไหนทีนี้ถ้าเราไม่ลาดตระเวนควบคู่ไปด้วยมันก็ ไม่ได้ครับเพราะว่า คนมันยัง งมงายเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆที่มันมีต่อตัวประยูน
จริงๆแล้วเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าเรื่องของ แค่แค่คนคนคนข้างนอกคนข้างในแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพูดง่ายคือทุกชีวิตเพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นที่จะไปไปถึงคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นคือการที่ได้ไปลงพื้นที่จริงและได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยทำให้เราได้รู้เลยว่า โอเค มันเห็นเห็นเห็นสภาพความเป็นจริงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งที่พูดง่ายคือเขาทุ่มเทในการที่จะช่วยอนุรักษ์พยูน
การ support เอ่อ community ของลิบงเนี่ยเอ่อผมคิดว่าเราได้ประสานงานหลักๆเลยจากคุณชินแล้วก็ เอ่อพี่พี่ฉัตรนะครับเพราะว่าเราเองเราเราไม่สามารถรู้ได้อย่างอย่างแน่นอนว่าเอ่ออะไรควรไป support อะไรตรงไหน
ผมก็ดีใจที่ว่าไงดี พอเราคุยกับ ORIS เราคุยกันรู้เรื่องครับว่า คือเราไม่ได้อยากทำงานที่แบบ ไม่เกิดที่ในระยะยาวมันไม่มีผลอะไรจริงๆอาจารย์ซึ่งผมก็คือยอมรับฟังข้อคิดเห็นที่ว่า เราควรมาสนับสนุนงานของทางชุมชนให้ทำงานให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพราะพวกเขาคือ อันนี้ concept ที่พูดว่า เออชุมชนเนี่ยคือผู้เล่นหลัก ในการอนุรักษ์พื้นที่ของเขาให้ได้
สิ่งที่สำคัญมากๆในวันนี้นะครับ เราก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทุกๆท่าน และ เชื่อเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ แล้วก็ยังไงยังไงผมรู้สึกว่า ตอนนี้ ทาง ORIS และ Trocadero Time ยินดีมากๆที่จะยืนเคียงข้างคุณในการอนุรักษ์พยูนนะครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนทั่วโลกนะครับ อยากปกป้องสิ่งที่ตัวเองรัก แต่หลังจากวันนี้ที่ทุกคนจะได้เห็นถึงความรักที่ ชุมชนลิบงและดูกองการนะครับ มีต่อ พยูน ผมมั่นใจเลยว่า ORIS Friends ในประเทศไทยและทั่วโลก จะรักและปกป้องพยูนไปพร้อมกับทุกคนที่อยู่อาศัยอยู่ลิบงครับ